สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์ สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองสำหรับดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปเลยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อช่อง boopaya นะครับ ก็สามารถไปติดตามรายละเอียดการติดต่อได้ที่ช่อง description นะครับ จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่างนะครับ description เนาะ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์ ไพ่ถูกเปิดไว้หมดแล้วนะครับ ก็จะมาดูไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ Eight of Pentacles Eight of Pentacles เนี่ยแปลว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับ คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยพื้นฐานโดยรวมนะครับ หรือคุณจะได้ความมั่นคงกับในเรื่องของความรักตัวตน ความรู้สึกสิ่งต่างๆ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียตรงนิดนึงคือเป็นคนที่อาจจะเหมือนกับว่าเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปอะไรแบบนี้นะครับ ควรแล้วก็ยึดติดมากเกินไป ควรที่จะปล่อยวาง แล้วก็เหมือนกับพยายามปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดูเป็นธรรมชาตินิดหนึ่ง เพราะว่าอิทธิพลของหนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของความหนักแน่น ความมั่นคงจนเกินไป มันจะทำให้ตัวคุณนั้นเหมือนกับยึดติดเกินไป แล้วอาจจะทำให้ทุกอย่างนั้นดูลำบากกับการคิดหรือการตัดสินใจกับคู่ครองเพศตรงข้ามได้ด้วยเช่นกัน แต่โดยรวมแล้วยังถือว่าเป็นในทิศทางที่ดี และก็มีความมั่นคงที่ดีกับในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ได้นะครับ ก็ยังมีในทิศทางทั้งข้อดีและก็ข้อที่ต้องปรับปรุงละกัน ไม่เรียกว่าเป็นข้อเสียนะครับ เป็นข้อที่ต้องปรับปรุงนิดนึงก็คือพยายาม ใส่ใจดูแลกับเขานิดนึง แล้วก็รับฟังเหตุผลเขาด้วย อันนี้ก็จะทำให้ความรักของคุณนั้นเติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันและกันมากขึ้นด้วยเช่นกัน ดังนั้นทุกอย่างยังสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยึดติดมากเกินไปจากหนึ่งเหรียญเนี่ย จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงได้ลำบากเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับ เป็นตำแหน่งที่เบียนกันกับลัคนาของตัวคุณเองด้วย อันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังบ้างกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยที่อาจจะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยก็โคจรตกเรือนมรณะด้วย และกำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะ แสดงว่าจริงๆก็อาจจะต้องระมัดระวังในช่วงแรกนิดนึง เพราะว่าอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นกันกับในเรื่องของคนในครอบครัวได้ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยคือดาวแห่งครอบครัว โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะใช่ไหมครับ แล้วกุมกับดาวพุธ อันนี้คู่ธาตุ คู่ธาตุน้ำแต่ว่าจะเล็งกับดาวอังคารที่ดาวพุธนั้นเป็นปากเสียงกันดังนั้นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมีปัญหาความรู้สึกสิ่งต่างๆกับคนในครอบครัวหรือกับคู่ครองคนรักได้ด้วยเช่นกันดังนั้นคุณก็อาจจะต้องแบบว่าพยายามทำสมาธินิดนึงเนาะเพราะว่ามีไพ่ Four of Swords เกิดขึ้น Four of Swords เนี่ยแปลได้สองความหมายความแรกความหมายแรกก็หมายความว่าอาจจะมีความเจ็บช้ำกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องหนาวเหน็บแล้วก็ถูกเมินนะครับถูกเหมือนกับว่าถูกทำอะไรที่เหมือนกับว่าไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคู่ของคนรักอย่างเต็มที่หรือเท่าที่ควรคุณต้องหนาวเหน็บนะครับคุณต้องรู้สึกเย็นชากับความรู้สึกต่างๆกับคู่ของคนรักที่มันไม่ถูกเติมเต็มอะไรแบบเนี้ยแต่ข้อที่ดีหมายความว่าคุณควรต้องหยุดนิ่งแล้วก็ทำสมาธิในน้ำแข็งกับความเย็นชาเหล่านั้นแหละคือมันต้องทำให้มันชินไปก่อนนะครับถึงไม่ชินก็ต้องทำให้มันชินเพราะว่าทุกอย่างมันยังไม่สามารถ move ไปข้างหน้าได้ในช่วงของต้นเดือนดังนั้นคุณก็คงต้องรอให้ดาวศุกร์นั้นเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุให้ได้นะครับทุกอย่างถึงจะกลับมาเป็นในทิศทางที่ดีเพราะไพ่เนี่ยบ่งบอกว่ามีการรอคอยขึ้นมาถึงสองใบ คือ Nine of Cups นะครับแล้วก็ Seven of Pentacles Nine of Cups เนี่ยแปลว่าคุณต้องเติมเต็มพลังงานด้านบวกให้กับตัวเองโดยที่พยายามอยู่กับ ในเรื่องของตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปแบบไป เรื่องของเพศตรงข้ามมากจนเกินไปอย่าเพิ่งไปใส่ใจอย่าเพิ่งไป คาดคั้นอย่าเพิ่งไปคอมเมนต์อย่าเพิ่งไปอะไรมากกับเรื่องของคู่ของคนรักเราควรที่จะปล่อยใจกับความรู้สึกของตัวเองแล้วอดทนรอคอยจากไพ่ Seven of Pentacles Seven of Pentacles แปลว่าไพ่ของการรอคอยนะครับเป็นผู้หญิงคนนี้ที่กำลังรอให้ผลไม้รอให้เงินเนี่ยผุดขึ้นมานะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตรงเนี้ยก็แปลว่าถ้าเกิดคุณรอคอยเนี่ยทุกอย่างจะค่อยๆมีในทิศทางที่ดีเราค่อยใช้จังหวะเวลาเนี่ยเข้าไปนะครับเราก็เข้าไปแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างตรงเนี้ยมันก็คงต้องใช้ระยะเวลาหรือการรอคอยก่อนอื่นเลยคุณก็ต้องปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดเพราะ Nine of Cups เนี่ยบ่งบอกว่าพยายามทำตัวเองให้ดูสดใสร่าเริงนะครับแล้วก็พยายามเห็นคุณค่าของตัวเองให้มากๆแล้วก็อยู่ในที่ของตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปล้ำเส้นหรือเราควรต้องแบบว่ามีขีดเส้นก่อนระหว่างคุณกับเขาอย่าเพิ่ง เดินทางข้ามไปนะครับแบบเนี้ยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะมี Seven of Wands เกิดขึ้นคือคุณต้องใช้ความอดทนความพยายามการต่อสู้การดิ้นรนไปก่อนนะครับเพราะไม่งั้นก็จะมีปากเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีไพ่ King of Swords เกิดขึ้นด้วยนะครับแปลว่าเราก็ต้องใช้เหตุผลมากๆกับการคิดการกระทำทุกอย่างอาจจะยังมีอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจกับคู่ครองคนรักพอสมควรเลยอะไรแบบนี้นะครับคงต้องแบบพยายามอดทนอีกนิดนึงเนาะมี Wheel of Fortune เกิดขึ้นคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไพ่ของการที่จะปรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็กลับมาดีกันได้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะยังมีไพ่ The Lover เกิดขึ้นด้วยแปลว่าถึงแม้เราจะมีปัญหาถึงแม้เราจะมีทัศนคติถึงแม้เราจะมีความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างแค่เราต้องเงียบไปสักพักหนึ่งนะครับไม่ปะทะแล้วอยู่ในที่ของตัวเองไกลก่อนสักระยะหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ดาวเคลื่อนตัวไปนะครับไม่สัมพันธ์ในมุมร้ายแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเนื่องจาก Wheel of Fortune คือการเปลี่ยนแปลงและ The Lover หมายถึงว่าคุณกับเขายังสามารถเป็นคู่กันได้คุณกับเขายังสามารถเคลียร์ปัญหา Wheel of Fortune ก็เป็นการเคลียร์ปัญหาชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาความรู้สึกที่ต้องขัดแย้งกันจนต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้อง อาจจะจบเลิกลากันไปได้สำหรับบางคนแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยแต่ส่วนมากก็อาจจะมีปากเสียงกันมากกว่านะครับดังนั้นยังคงต้องพยายามรอคอยโอกาสสิ่งต่างๆอีกนิดหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะกลับมาในสิ่งที่เติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณในทิศทางที่ดีได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าดาวคู่ก็คือดาวพุธเนี่ยจะโคจรเดินหน้าไปที่ราศีภพสุภกรรมะแล้วก็จะไปอยู่ในเรือนราภะอีกครั้งหนึ่งในช่วงของประมาณปลายเดือนถึงต้นเดือนหน้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเรือนลาภะคือเรือนที่ดีมากเลยนะครับก็จะทำให้โชคลาภความรักนั้นดีขึ้นนะครับดังนั้นก็อดทน นิดนึงสำหรับใครที่อาจจะมีความอึดอัดใจมีความทะเลาะเบาะแว้งกันหรือบางคนอาจจะยังมีปัญหาของความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่ต้องเป็นมือที่สามที่มาแทรกแซงหรืออาจจะเป็นความรักที่ไม่ตอบโจทย์กับความรักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะครับจากไพ่ Three of Swords เกิดขึ้น Three of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ต้องเหมือนกับถูกอะไรทำไม่ชัดเจนนะเนาะแล้วก็อาจจะมีความรักของมือที่สามเข้ามาแทรกแซงความรักที่อาจจะต้องอดทนรอคอยแล้วก็เคลียร์ปัญหาเพราะสามดาบยังไงก็ต้องเคลียร์เพราะถ้าเกิดเคลียร์ไม่ได้คือจบนั่นแหละดังนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างคงต้องใช้ระยะเวลานะครับมีสามดาบปักที่อกเนี่ยมันหมายความว่าคุณก็มีความยุ่งยากใจอยู่แล้วและมีคิงถือดาบเข้ามาแบบนี้อีกแปลว่าอย่าอย่าเอาดาบอีกหนึ่งเล่มมา มาทำให้ตัวเองต้องเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะคิงถือดาบเนี่ยแปลว่าเขาก็คงไม่ยอมกับตัวคุณเหมือนกันนะที่จะต้องเอาแบบว่า ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันดีเหมือนในสิ่งที่คุณต้องการได้ทั้งหมด ดังนั้นมีวิธีเดียวก็คือต้องอดทนต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างโดยความเงียบนิ่งไปก่อนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น ถ้าคุณทำสมาธิได้มากแค่ไหน คุณปลดปล่อยพลังงานได้มากแค่ไหน คุณก็จะเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในอนาคตข้างหน้าได้มากเท่านั้น การปล่อยผ่านในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคุณจะเลิกแล้วต่อกันโดยที่สมมติว่าบางคนมีบุคคลที่สามเข้ามา จะแปลว่าเราจะยอมให้เขาคบกันหรอ ไม่ใช่นะครับ เราแค่หมายความว่าอย่าเพิ่งไปเคลียร์ตอนนี้ เพราะเคลียร์ไปก็มีแต่ปัญหา เคลียร์ไปก็มีแต่อารมณ์ความรู้สึกที่ต้องขัดแย้งใจ แล้วสุดท้ายก็จะต้องเลิกกันอะไรแบบนี้ ดังนั้นเราก็ควรต้องรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างให้ถึงเวลานะครับ Wheel of Fortune ก็คือเมื่อถึงเวลาในสิ่งที่ดีคุณก็จะได้ความรักความสุขความหวังกับความรักของคุณนั้นกลับมาดีเหมือนเดิมได้จากไพ่ The Lover นะครับ ที่ดาวพุธจะโคจรไปอยู่ในเรือนลาภะไปทับกับดาวประจำตัวของตัวคุณเองนะครับ ก็จะแปลว่าคุณกับเขาก็จะเป็นคู่กันได้อะไรแบบนี้นั่นเอง ก็ถือว่ายังเป็นในทิศทางที่ดี พยายามประคองความรักความสัมพันธ์ไปก่อน หนึ่ง เด็กเหรียญนะครับ แปลว่าเราก็คงต้องหนักแน่นมั่นคง แต่เราก็ควรที่จะต้องดูแลเอาใจใส่เขาอีกนิดหนึ่ง ทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดแหละ ทุกอย่างมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลง มันจะไม่ได้แบบว่าเออปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราจะดีอย่างที่คุณต้องการได้ทั้งหมดนะนะครับ ดังนั้น จะบอกให้เลยว่าถ้าเราจะดีได้เราก็คงต้องนิ่งก่อนเนาะ ทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นเอง ในช่วงของเดือนนี้คุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนที่อายุน้อยกว่านะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นธาตุดินราศีพฤษภกันมังกร ราศีที่อาจจะมาติดต่อสานสัมพันธ์ หรือเป็นคนที่คุยกับตัวคุณ หรือเป็นคนที่กำลังมีปัญหากับตัวคุณก็ได้เช่นกัน เขาอาจจะเป็นคนที่แบบงุ้งงิ้งงองแงสักนิดนึงเพราะเป็นเด็กถือเหรียญนะครับ ก็แปลว่าเราอาจจะต้องอารมณ์อร่วย แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับความรู้สึกสิ่งต่างๆเนี่ยจะค่อยๆพัฒนาแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ และทุกอย่างก็จะเติมเต็มทุกอย่างก็จะมีความมั่นคงได้จากหนึ่งเหรียญเหมือนกัน จากเด็กเหรียญก็จะพัฒนาเป็นหนึ่งเหรียญมั่นคงมากขึ้นได้เช่นกันนะครับ ส่วนในช่วงของเดือนนี้ก็ยังจะมีการติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุลมได้ด้วย แต่ธาตุลมเนี่ยจะเป็นคนที่อายุมากกว่าตัวคุณนะครับ ก็จะเป็นคนที่เป็นราศีกุมตุลเมถุน เป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะเหมือนกับเหวี่ยงวีนนิดนึง แต่ก็เป็นคนที่อาจจะมีเหตุผลอยู่นะ แต่เราต้องแบบงัดเหตุผลมาสู้กับเขาพอสมควรเลย เพราะคิงถือดาบเนี่ยบางทีเขาก็เป็นคนที่ไม่ยอมคน อะไรแบบนี้ แต่เขาก็อาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์หรือเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะครับ ที่อาจจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณ เป็นคนที่ค่อนข้างดุพอสมควรนะครับ อะไรแบบนี้เราก็คงต้องใช้ระยะเวลา เพราะว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างถ้ายังไม่ถึงเวลาเขาก็อาจจะยังไม่ยอมกับตัวคุณง่ายๆ ก็คงต้องผ่านด่านคนธาตุลมไปก่อน เพราะคนธาตุลมเนี่ยจะต้อง มีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ง่ายกว่าราศีอื่นๆนะครับดังนั้นก็คงต้องใช้เหตุผลมากๆกับตัวเขาแล้วก็พยายามนิ่งสงบความเคลื่อนไหวสักนิดหนึ่งแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าคิงถือดาบเนี่ยยังไงก็สามารถที่จะอ่อนลงโดยการที่มีเหตุผลกับเขามากขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูสรุปไพ่กันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีกุมภ์กันเพิ่มเติมนะครับขอไพ่สามใบให้กับชาวราศีกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์ด้วยนะครับ มีไพ่ The World นะครับไพ่ Queen of Swords แล้วก็ไพ่เก้าถ้วยอีกหนึ่ง ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยปรากฏขึ้นมาซ้ำอีกหนึ่งใบนั่นหมายความว่าคุณก็คงต้องพยายามใจเย็นจริงๆแหละนะครับพยายามอยู่ในที่ของตนเองก่อนแล้วก็พยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองก่อนถึงแม้ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงตอนนี้มันได้เก้าถ้วยมันแปลว่าเหมือนกับคุณยังรู้สึกเหมือนกับไม่เต็มสิบนะ คุณต้องอยู่กับความไม่เต็มสิบเนี่ยให้ชินแล้วก็ให้ดีที่สุดและทุกอย่างมันก็จะดีเอง ผลของการรอคอยของคุณเนี่ยจะมีผลที่ดีนะครับเพราะบางสิ่งบางอย่างยังไม่ได้ตอบโจทย์กับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ยคุณแค่รอคอยอีกหนึ่งถ้วยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสมบูรณ์แบบแล้วก็จะเป็นคู่กันแบบเนี้ยได้จาก The Lover เห็นไหมครับดังนั้นยังมีโอกาสคุณก็คงต้องอดทนแค่ความอดทนของคุณเนี่ยจะทำให้ถ้วยนั้นเต็มสิบได้นะครับดังนั้นก็ควรที่จะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ พยายามพูดจากันด้วยเหตุผลเพราะว่าราชินีถือดาบมาพร้อมกับคิงถือดาบจริงๆอ่ะคุณกับเขาก็เป็นคู่กันอย่างที่บอกนะมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุลมเนี่ยเห็นไหมมีมีทั้งคิงและควีนขึ้นมาแปลว่า คุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์หรือใครที่คุยใหม่กับคนใหม่มีโอกาสเป็นคนเป็นม่ายนะครับมีโอกาสเป็นคนเป็นม่ายได้ด้วยเช่นกันที่จะติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณและเป็นคนที่เป็นเครื่องแบบอย่างที่บอกไปอาจจะมีการปะทะคารมกันงัดข้อต่อกันบ้างแต่โดยรวมมันก็ยังไม่ขาดจากกันหรอกนะครับเพราะว่าคิงกับควีนเนี่ยเป็นธาตุลมทั้งคู่ทั้งคิงและควีนมาพร้อมกันแบบเนี้ยแปลว่าทุกอย่างยังสามารถที่จะเหมือนกับตัดสินนะครับแล้วก็แนวโน้มไปในทิศทางเดียวกันได้ถ้าเรามีเหตุผลที่เหมือนกันมันก็จะเคลียร์ตรงนี้ได้จากไพ่ The World The World คือการเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างผลลัพธ์ที่ดีต่อ ทั้งสองฝ่ายเป็นในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นฟูเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วก็ดีขึ้นได้อีกเช่นกันนะครับ Wheel of Fortune กับ The World เนี่ยแปลว่าไพ่ของการกลับมาของคู่ครองคนรักได้ด้วยนะครับใครที่มีความรักที่ห่างหายกันไปหรือเลิกลากันไปหรืออาจจะเออเขาเรียกว่าอะไรห่างกันนะครับหรือถูกปิดกั้นต่างๆก็สามารถที่จะกลับมาเป็นคู่กันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจาก The Lover ด้วยเนาะทุกอย่างก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขอให้คุณอดทนอีกนิดนึงและทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ